สวัสดีครับฝรั่งเศสพูดถึงฝรั่งเศสนึกถึงอะไรล่ะครับหอไอเฟลนโปเลียนน้ำหอมเลอมังกลางปีซีตรุนเปอร์โยมิชลินฝรั่งเศสนี่เจริญมาก่อนอังกฤษนะครับมีประวัติศาสตร์นี่ยาวนานเจริญขึ้นหลังจากที่จักรวรรดิโรมันล่มสลายลงไปวิธีการความรู้สะสมขึ้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับจนอังกฤษถือกำเนิดขึ้นดูเหมือนว่าอังกฤษจะโตเร็วกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับฝรั่งเศสก็ยังประคองตัวรักษาความเป็นมหาอำนาจในยุโรปเอาไว้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็ตามนะครับในเรื่องการทหารแล้วยุทโธปกรณ์ของฝรั่งเศสถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกโดยเฉพาะเครื่องบินนะครับฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีกองทัพอากาศเป็นประเทศแรกในโลกเครื่องบินของฝรั่งเศสก็เป็นที่ยอมรับนะครับในสมัยก่อนฝรั่งเศสก็ใส่กับอังกฤษนี่มาหลายครั้งโดยอังกฤษถือว่าเป็นเมืองลูกของฝรั่งเศสก็ว่าได้แต่ว่าฝรั่งเศสก็ไม่เคยชนะอังกฤษโดนอังกฤษนี่ใส่ยับเหมือนกันนะครับจนอังกฤษใหญ่แซงหน้าแซงตาไปไกลโขบารมีของฝรั่งเศสลดลงนะครับโดนอังกฤษเมืองลูกเนี่ยกบมิดฝรั่งเศสให้การสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในการประกาศเอกราชจากอังกฤษและสหรัฐอเมริกาก็ทำสำเร็จนะครับเทพีสันติภาพสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาก็เป็นฝรั่งเศสนี่แหละครับที่เป็นคนสร้างให้เป็นของขวัญเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพอีกในหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ชัยชนะที่มีต่ออังกฤษนะครับแต่แน่นอนว่าทั้งฝรั่งเศสและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดอังกฤษออกจากชีวิตนี้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรกันนะครับเพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียตอังกฤษก็ต้องจำใจนะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับสหรัฐอเมริกานี่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแบบเต็มตัวสหรัฐอเมริกาช่วยฝรั่งเศสแบบเต็มที่นะครับหลังจากที่ฝรั่งเศสพ่ายยับให้กับเยอรมันมาจนฝรั่งเศสกลับมาทัดเทียมกับอังกฤษได้ฝรั่งเศสกับอังกฤษพยายามเป็นพันธมิตรกันนะครับมีการร่วมพัฒนาเครื่องบินรบด้วยกันโดยมีลูกคู่นะครับอย่างเยอรมันสเปนอิตาลีนี่พ่วงด้วยแต่ว่าฝรั่งเศสกับอังกฤษก็มองแม่งกันเป็นประจำนั่นแหละครับฝรั่งเศสถอนตัวจากโครงการมาสร้างเครื่องบินเองก็บ่อยๆแต่ก็มีการสร้างด้วยกันสำเร็จก็คือเซปแกตจากกัวโครงการพัฒนาเวียทอร์นาโดนี่ฝรั่งเศสก็ถอนตัวนะครับโครงการ eurofighter typhoon นี่ทะเลาะกันหนักทีเดียวฝรั่งเศสถอนตัวมาสร้าง Dassault Rafale เองนะครับ ด้วยพื้นฐานองค์ความรู้ฝรั่งเศสนี่สร้างเครื่องบินได้ดีกว่าอังกฤษนะครับเครื่องบินของฝรั่งเศสที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกก็อย่างตระกูล Mirage สร้างผลงานมามากมายขายได้ทั่วโลกยืนหนึ่งนะครับในเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวอยู่แป๊บนึงแต่ว่าการมาของ F-16 Fighting Falcon เนี่ย Mirage สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์แม้กระทั่ง Rafale รุ่นล่าสุดของฝรั่งเศสเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ก็เป็นปัญหานะครับหลายคนสงสัยว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาทำไมไม่ร่วมผลิตกับสหรัฐอเมริกาไปเลยละครับหรือว่าใช้เทคโนโลยีมาจากสหรัฐอเมริกาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับยุทโธปกรณ์ของฝรั่งเศสแทบไม่อิงจากสหรัฐอเมริกาเลยส่วนตัวแอดมินคิดว่า คงเป็นเหตุผลด้านการเมืองนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยต้องการทำตลาดแบบอิสระ ฝรั่งเศสผลิตเองสามารถขายให้กับขั้วตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาได้ อาจจะเป็นเหตุผลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ และหลังจากที่ฝรั่งเศสตั้งกองทัพอากาศแล้วก็อวกาศขึ้นมานะครับแน่นอนว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่มียานอวกาศก็ต้องใช้ Dassault Rafale นี่แหละครับแต่ว่า Rafale ก็ยังไม่พอและบางภารกิจเนี่ย Rafale ก็ทำได้ไม่หมดการจะสร้างเครื่องบินใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายฝรั่งเศสจึงหันไปมองเครื่องบินที่มีอยู่แล้วนะครับอย่างตระกูล Mirage รัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสประกาศแผน renovate หรือว่าปรับปรุงเครื่องบินเก่ามาใช้แล้วครับแล้วก็ไปเลือก Mirage 2000D จะปรับปรุงอัปเกรด 55 ลำด้วยกันนะครับจะเพิ่มความสามารถการโจมตีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น ระบบนำทางใหม่ ระบบการทำงาน ระบบสื่อสารให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับซึ่งนับว่าเป็นโครงการที่ท้าทายมากสำหรับฝรั่งเศสกับ Mirage 2000 นะครับ ซึ่งกองทัพอวกาศของฝรั่งเศสเป็นโครงการที่ก้าวหน้า แต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยกลับถอยหลังไปใช้เครื่องบินเก่า ซึ่งมันย้อนแย้งในความคิดของใครหลายคนนะครับ แทนที่จะสร้างเครื่องบินใหม่มาใช้งาน อันนี้แอดมินมองว่ามันเป็นทางเลือกเดียวของฝรั่งเศสในขณะรอเครื่องบินยุคที่ 6 นะครับ อย่าง FCAS ที่พัฒนาร่วมกับเยอรมันอยู่ การจะไปหาเครื่องบินใหม่เลยก็ไม่ได้ Eurofighter ก็ไม่ได้ เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ จะไปทางไหนได้ล่ะครับ Mirage 2000D ตัวนี้พัฒนามาจาก Mirage 2000N นะครับ Mirage 2000 มีหลายรุ่น ขึ้นชื่อเรื่องปัญหาดูแลรักษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทำให้ไต้หวันนี่ปวดหัวมาแล้วละครับ Mirage 2000 บินครั้งแรกกุมภาพันธ์ 2534 อันนี้หมายถึง Mirage 2000D นะครับ ก็กว่า 30 ปีที่แล้วแล้วละครับ มันมีดีอะไรทำไมฝรั่งเศสเนี่ยจึงต้องไปเอามาปัดฝุ่นอีกครั้ง และมันต่างจาก Rafale อย่างไร Mirage 2000D นะครับเป็นรุ่น 2 ที่นั่งออกแบบมาเพื่อการโจมตีระยะไกล หน้าที่ของมันก็คือ Tactical Bomber หรือว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับสามารถปฏิบัติงานได้ทุกสภาพอากาศ ถามว่าแล้ว Rafale ทำไม่ได้เหรอมันมีความต่างกันอยู่นะครับระหว่างเครื่องบินที่นั่งเดียวกับ 2 ที่นั่ง Rafale ก็มี 2 ที่นั่งนะครับแล้วก็มี 2 เครื่องยนต์ด้วย น่าจะดีกว่า Mirage นะครับลองดูข้อมูลกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรวันนี้แอดมินเอา Mirage 2000D รุ่น 2 ที่นั่งนะครับมาเทียบกับ Rafale B ซึ่งก็เป็นรุ่น 2 ที่นั่งเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับน้ำหนักตัวเปล่าของเครื่อง Mirage 2000D อยู่ที่ 7,600 กิโลกรัม Rafale B อยู่ที่ 1,300 กิโลกรัมน้ำหนักสูงสุดที่บินขึ้นได้นะครับ Mirage 2000D อยู่ที่ 17,000 กิโลกรัม Rafale B อยู่ที่ 24,500 กิโลกรัมความเร็วสูงสุดนะครับ Mirage 2000D อยู่ที่ 2,338 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Rafale B อยู่ที่ 2,223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ Mirage เร็วกว่า Ferry Range พิสัยการบินนะครับ Mirage 2000D อยู่ที่ 340 กิโลเมตร Rafale B อยู่ที่ 3,700 กิโลเมตร อันนี้ใส่ drop tank แบบเต็มที่นะครับ Combat Range พิสัยการรบนะครับ Mirage 2000D อยู่ที่ 1,480 กิโลเมตร Rafale B อยู่ที่ 1,850 กิโลเมตร Mirage 2000D 1 เครื่องยนต์กับ Rafale 2 เครื่องยนต์เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ Mirage 2000 เนี่ยเร็วกว่าด้วย Rafale มีปัญหาเรื่องความเร็วเมื่อบรรทุกอาวุธนะครับ ดูภาพรวมแล้วเนี่ย Mirage 2000 ก็ยังได้อยู่นะครับ แม้จะเก่ามากแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าเรากำลังจะไปเครื่องบินยุคที่ 6 กันแล้วเนี่ย แต่ความสามารถบางอย่างเครื่องบินรุ่นเก่าก็ยังทำงานได้ดีในยุคปัจจุบันนะครับ เราต้องดูต่อไปว่า Mirage 2000D เนี่ยมันจะสมศักดิ์ศรีของกองทัพอวกาศของฝรั่งเศสหรือเปล่า